ทุกปัญหามีทางแก้ไข ทุกเรื่องมีทางออกเสมอ คนดูดวงไม่ใช่คนงมงายไร้สาระ แต่การดูดวงทำให้เรารู้อนาคตล่วงหน้าจะได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตากันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HORO SIAM Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูรู้ทันดวงนะครับ คลิปนี้เรามาวิเคราะห์กันในเรื่องของดวงรายปักษ์นะครับ ประจำวันที่ 16 จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2563 สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือเกิดช่วงระหว่าง 16 พฤษภาถึง 15 มิถุนายน หากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีพฤษภนะครับ แต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิดหรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีที่คุณเข้าใจในเบื้องต้นอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อน หากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิด คุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียหรือมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้าง เราจะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของเราได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดเหมือนในอดีตที่ผ่านมา ฉะนั้นคลิปนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีเหตุการณ์สำคัญในเรื่องใดบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ คนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภนะครับตำแหน่งของดาวประจำตัวของคุณก็คือตำแหน่งของดาวศุกร์แต่ตอนนี้โคจรตกในเรือนของปัตตนิ ปัตตนิก็แปลว่าการลงทุนหุ้นส่วนในเรื่องของความรัก ฉะนั้นตอนนี้ถ้าคุณลงทุนกับหุ้นส่วนใดๆก็แล้วแต่ในชั่วโมงนี้ ผมมั่นใจว่ามันน่าจะเป็นเรื่องดีสำหรับตัวคุณ การลงทุนก็อาจจะให้โชคโดยเฉพาะในครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคมนี้ ผลลัพธ์ที่คุณลงทุนมาก่อนหน้านี้ อาจจะเห็นดอกเห็นผล เห็นกำไรเห็นความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นได้ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีและก็เป็นเรื่องดีสำหรับตัวของคุณอย่างแน่นอนนะครับ แต่หากไม่ใช่เป็นเรื่องของการลงทุนหรือ การ ลงทุนหุ้นส่วนกับคนอื่นก็ตีเป็นเรื่องของความรักฉะนั้นในเรื่องของความรักผมก็จะโฟกัสไว้ที่คนอยู่2กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือกลุ่มคนที่มีครอบครัวหรือมีคู่ชีวิตอยู่แล้วตอนนี้ดูเหมือนว่ามันไปด้วยกันได้ดีเลยทีเดียวครับเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลยคือตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับแฟนคุณหรือคู่คุณเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ดีเลยทีเดียวฉะนั้นมีโอกาสที่จะทำอะไรร่วมกันมีโอกาสที่จะสนับสนุนในภารกิจใดภารกิจหนึ่งอย่างเต็มที่โดยที่ไม่มีข้อโต้แย้งหรือไม่มีความขัดแย้งในเรื่องใดเลยนะครับถือว่าความรักของคุณก็ต้องดีตามไปด้วยเหมือนเงาตามตัวทำอะไรก็ไปในทิศทางเดียวกันไม่มีเรื่องของความคิดแตกต่างกันนะครับมีแต่ความเห็นอกเห็นใจแล้วก็ความเข้าใจกันฉะนั้นความสัมพันธ์ของคุณกับคู่ชีวิตคุณในช่วงเวลานี้ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ในเชิงบวกทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นเรื่องที่เหมาะสมฉะนั้นความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้ยังโอเคอย่างราบรื่นเลยทีเดียวนะครับอีกหนึ่งกลุ่มเป้าหมายก็คือกลุ่มคนโสดหรือกลุ่มสำหรับคนที่กำลังเปิดใจกับใครสักคนหนึ่งผมว่าในช่วงเวลานี้ความสัมพันธ์ของคุณแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นความสัมพันธ์มันกระชับมาในช่วงระยะเวลาหนึ่งดูเหมือนจะไปด้วยกันได้ดีดูเหมือนจะมีอะไรที่มันเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกความสัมพันธ์ของคุณก็ดีขึ้นเป็นลำดับเลยทีเดียวฉะนั้นตอนนี้อยากจะให้คุณรักษาตรงนี้ไว้เพราะว่าหลังจากปีใหม่ไปแล้วเนี่ย ดาวความรักของคุณก็จะตกเรือนเสีย อาจจะมีเรื่องของเวลาเรื่องของการพบปะเจอกันอาจจะน้อยหน่อยแต่ว่าในช่วงเดือนธันวาคมนี้หรือก่อนสิ้นปีนี้ความสัมพันธ์ของคุณก็ยังโอเคก็มองเรื่องดีในระยะเวลานี้เอาไว้นะครับแต่พอเข้าสู่หลังปีใหม่ไปแล้วไอ้นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องมา คิดดูแล้วก็มาใช้สติใช้เหตุผลเผื่อว่าบางทีสิ่งที่มันเป็นไปในตอนนี้มันอาจจะทำให้เราเข้าใจมันอาจจะทำให้เราไม่ซีเรียสหลังจากเข้าสู่ในช่วงต้นปีหน้าฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนใหม่หรือคนที่คุณโฟกัสหรือกำลังเปิดใจตอนนี้เป็นไปได้สวยเลยทีเดียวนะครับเรามาวิเคราะห์กันในเรื่องของการงานดูบ้างดวงการงานหรือดาวการงานของคุณคือดาวพระราหูแต่ดาวพระราหูเนี่ยตอนนี้ก็ยังทับลัคนาของคุณก็ต้องถือว่าการทับลัคนาเป็นเรื่องดีงานของคุณก็น่าจะดีหรือน่าจะเยอะหากคุณทำงานประจำหรือทำงานกินเงินเดือนผมว่าก่อนสิ้นปีนี้งานของคุณทำเยอะเลยทีเดียวหรืออย่างน้อยต้องทำโอทำล่วงเวลานะครับก็มีรายได้เพิ่มรายได้เสริมก่อนที่จะ หมดปี 2563 นี้ไปนะครับฉะนั้นงานของคุณในช่วงนี้ถือว่าดีเลยทีเดียวทำมาแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เงินได้ทรัพย์หรือมีโอกาสที่จะได้ทำงานอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เยี่ยมเลยนะครับส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำงานอิสระหรือทำงานฟรีแลนซ์ต่างๆช่วงนี้ ดวงการงานของคุณโดดเด่นมากมาทับลัคนาของคุณมีทั้งงานเก่างานใหม่หรืองานที่กำลังรอที่จะดีลกันก็มีโอกาสที่จะดีลงานหรือได้งานในส่วนของตรงนี้แน่นอนถือว่าช่วงนี้งานของคุณชีพจรลงเท้างานเยอะงานมากทำแล้วโอกาสที่จะได้รับโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเชื่อมั่นว่ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้ถือว่าช่วงนี้น้ำขึ้นรีบตักในสภาวะที่ บ้านเมืองมีโควิด -19 ปัญหาการเมืองปัญหาเศรษฐกิจต่างๆแต่ชาวลัคนาราศีพฤษภกลับมองว่าเป็นช่วงที่กอบโกยหรือน้ำขึ้นรีบตักนั่นเองฉะนั้นช่วงนี้ผมไม่ค่อยซีเรียสกับเรื่องของเนื้องานเท่าไหร่งานของคุณยังไปได้สวยนะครับเรามาวิเคราะห์กันในเรื่องของการเงินดูบ้าง ถึงแม้งานจะเยอะแต่รายจ่ายของคุณก็อาจจะมีมากตามไปด้วยโดยเฉพาะรายจ่ายที่อาจจะ ต้องให้กับทางครอบครัวทางญาติพี่น้องทางคุณพ่อคุณแม่หรือคนที่เลี้ยงดูเราก็ถือว่าเป็นเรื่องของการให้ค่าน้ำนมหรือการเลี้ยงดูนะครับบุพการีของเราก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีไปแต่ช่วงก่อนสิ้นเดือนนี้รายจ่ายของคุณอาจจะเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องที่จ่ายล่วงหน้าแล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายตามปกติอยู่ฉะนั้นก็ต้องวางแผนการบริหารในเรื่องของการเงินให้ดีนะครับแต่พ้นเดือนธันวาคมนี้ไปแล้วปัญหาเรื่องของการเงินก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่น่ากังวลหรือน่าซีเรียสแต่ประการใดก็เชื่อมั่นว่าน่าจะเป็นข่าวดีสำหรับตัวของคุณในเรื่องของ การเงินนะครับถ้าวางแผนการเงินให้ดีในช่วงก่อนสิ้นปีนี้ได้อย่างลงตัวพอเข้าสู่ ปีหน้าตั้งแต่มกราเป็นต้นไปการเงินของคุณก็น่าจะคล่องตัวมากกว่านี้นะครับ ส่วนในเรื่องของโชคลาภพอจะมีไหมก็เห็นในดวงของคุณว่าตอนนี้ตำแหน่งดาวโชคลาภก็คือตำแหน่งของดาวพฤหัสนะครับตกในเรือนของสุภะแต่อยู่ในเรือนของดาวเสาร์ฉะนั้นถ้าคุณจะได้อาจจะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่โชคลาภพอจะมีนะครับถ้าคุณอยากจะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครบางคนหรือจากผู้หลักผู้ใหญ่บางคนก็มั่นใจว่าพอที่จะมีผู้ใหญ่หรือคนที่มีศักยภาพพอจะช่วยเหลือคุณได้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะช่วยเหลือเต็มร้อยนะครับแต่ถ้าคุณอยากจะเสี่ยงโชคซื้อหวยหรือซื้อลอตเตอรี่ก็มีโอกาสที่จะได้มาเหมือนกันในช่วงตั้งแต่วันที่ 16 จนถึง 31 ธันวาจะมีหวยออกอยู่ 2 งวดก็คืองวดวันที่ 16 แล้วก็งวดวันที่ 30 ฉะนั้นโอกาสที่คุณจะได้เสี่ยงโชคซื้อหวยแล้วก็ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ก็เชื่อมั่นว่ามีโอกาสเป็นไปได้ยังไงซื้อจากคนที่มี อายุมากๆจะดีกว่าโอกาสที่เราจะได้ดวง ได้โชคจากคนที่อายุมากเนี่ยมีความเป็นไปได้นะครับในช่วงนี้สิ่งที่น่าจะกังวลใจสำหรับตัวของคุณมีเรื่องอะไรบ้างก็อาจจะมีอยู่2เรื่องใหญ่ๆนะครับเรื่องแรกก็คือในเรื่องของญาติผู้ใหญ่หากคุณมีบุพการีมีพ่อมีแม่มีญาติผู้ใหญ่หรือมีคนป่วยในครอบครัวในบ้านก็ต้องระมัดระวังเรื่องเคราะห์เรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยเอาไว้บ้างนะครับเพราะตำแหน่งมันตกเรือนเสียฉะนั้นการเจ็บไข้ได้ป่วยอุบัติเหตุหรือมีเคราะห์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับญาติผู้ใหญ่ของเราเชื่อมั่นว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เช่นกันแต่ถ้าไม่ใช่เรื่องของญาติผู้ใหญ่ในช่วงนี้ก็มีโอกาสที่คุณจะย้ายบ้านย้ายช่องย้ายที่อยู่อาศัยหรือแม้กระทั่งรถลาที่คุณขับก็อาจจะมีเสียมีซ่อมเข้าอู่เข้าศูนย์นะครับก็มองดูว่ามันจะเกิดกับคนหรือว่าเกิดกับของข้าวของเครื่องใช้ถ้าเกิดกับข้าวของเครื่องใช้ก็ดีไปอย่างน้อยเราก็ยังมีประกันที่คุ้มครองตรงนี้อยู่ฉะนั้นในช่วงนี้ก็ไม่น่าห่วงอะไรมากมายถือว่ารอให้พ้นในช่วงสิ้นปีนี้ไปแล้วผมว่าพอเข้าสู่ปีหน้าอะไรต่างๆที่มันติดขัดในช่วงปีนี้มันก็จะเริ่มดีขึ้นเป็นระดับก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับหากคุณสนใจที่อยากจะตรวจดวงชะตาในปีหน้าก็สามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลยที่หมายเลข 0957050163 ID Line ก็คือ HOROVIP_789 Channel นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องนะครับหลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีนะครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ